ค่ะเด็กๆ เตรียมเล่มนี้นะคะลูก เตรียมความพร้อมระดับอนุบาลเล่ม 1 นะคะ ค่ะเด็กๆ เปิดมาหน้านี้นะคะลูก หน้าที่ 76 นะคะ เด็กๆ ฟังคำสั่งนะ กาขีดถูกทับภาพที่เข้าชุดกันกับภาพทางซ้ายมือ ข้อที่ 1 อันนี้รูปภาพอะไรลูก ต้นไม้ คู่กับพี่ลิง ภาพต่อมา รังอะไรลูก รังนกต้องคู่กับอะไรคะ พี่นกนะ พี่นกอยู่ไหนเอ่ย อยู่คอควายตรงนี้นะคะลูก เด็กๆ ขีดถูกทับภาพเลยนะ ขีดเล็กๆ เตะขายาวๆ แบบนี้นะคะ ต่อมา ข้อที่ 2 พี่ช้างกับท่อนไม้หรือท่อนซุงใช่ไหมคะ ภาพต่อมา พี่ควายเห็นไหมลูก มีควาย อุปกรณ์ของควายที่ใช้ทำอะไรลูก ใช้ไถนา ข้อกอไก่นะลูกนะ ใช้ไถนานะคะ ขีดถูกเลยลูก แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ทหาร มีอะไรเป็นอุปกรณ์คะ มีปืน เอาไว้ยิงใช่ไหมคะ ภาพต่อมา ใครลูก คุณครู คุณครูอุปกรณ์ของครูคืออะไรคะ คือชอล์กนะลูกนะ อันนี้นะคะ เด็กขีดถูกเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วเด็กเรามาระบายสีกันเลยนะคะ ค่อยๆ ระบายนะลูก เอาสวยๆ เดี๋ยวค่อยๆระบายนะคะลูก เอาสวยๆนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้านี้นะคะลูกหน้าที่ 77 นะคะ เด็กฟังคำสั่งนะลูก กาขีดถูกทับภาพที่เข้าชุดกันกับภาพทางซ้ายมือ เหมือนเดิมเลยนะลูกนะ ข้อที่ 1 มีผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้ มาดูภาพต่อมามีนก นกกับอะไรลูก ตัวหนอนเห็นไหมคะ เด็กขีดถูกเลยนะ นี่แบบนี้เลย ต่อมาข้อที่ 2 วัว แล้วก็มีนมวัวเห็นไหมคะ ภาพต่อมามีพี่เป็ด แล้วก็อะไรลูก มีปลา มีไข่ มีแฮมเบอร์เกอร์ มีไข่นะลูกนะ ขีดถูกเลย ต่อมาข้อที่ 3 ไม้นำมาทำเป็นตู้ได้เห็นไหมคะ ต่อมาข้าว ข้าวนำมาทำอะไรลูก ทำช้อน ทำถ้วย ถ้วยกาแฟ หรือทำอะไร ทำขนมปังนะลูกนะ ขีดถูกเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กก็ระบายสีเลยลูก ค่อยๆระบายนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ